สวย ไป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 
เอาไปดิเอา
โอ้ประตูโอ้
ได้มีอยู่
เอาละกำลังหัน
โอ้ย
เอาละวันนี้ หยากากซากแล้ววันนี้ใบแดง
เหลืองเย่
เอาลูกนี่ฟรีคิกบ่เข้าอีก 3-1
อันนี้ มวยถูกคู่มวยถูกคู่
ร้องเบียร์คนนึงได้สามขวดร้องลังนึงได้สาม
โอ้ย
เออ
เอานี่ต่อไปเข้ามาเล่นผู้ใดทุ่มผู้ใดเตะมุมอยู่ว่ามันจะได้กินกันแค่น
โอ้เอาง่ายๆเนาะ
ไปออกหลังออกก่อน
ไปออกหลัง
ไปเตะออกหลังก่อนเลย
เออ
เขาลงนี่นะ
เล่นมาเล่นมาบ้านผมเล่น
แม่งพ่นดำดำมึงแม่งพ่น
โอ้เจ็บหลายเนี่ย
เจ็บหลาย เบิดเลยปากปลากูหัวลั่นเครื่องเทิง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเขาไป
สาวเวียดนามโอเคพี่แบงค์ครับชื่อพี่แบงค์ครับ
พูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ
ตัวแท่งตัวดี
ปวดหัววะ
ไม่ลงบนครัวเป็น
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว เขาลงนี่ละ
เชียร์บอลพี่น้องว่าเชียร์มวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ้าเบิ้งว่าน่ะเจ้าเฮ เราว่าเข้าลุงนี่ได้หัน มันบ่เข้าเลยเนาะ
บ่เข้าไปยังมาต่อสามเลย
โรเบโตค่ารถ
บักเบอร์สามบักเบอร์สามยิง
ตับขาหลอกตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอาละ
เอามาเนี่ย
ปาด
เอาเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ย
เข้าป่า เข้าป่ายันมา
หลุดแล้ว
ไปโอ้ยหลุดเดียวเฮ้ยเฮ้ย
เอานั่นนั่นเอาตีล่ะเอาตีล่ะ
จุดโทษ
เปล่า
ไปเลี้ยงความ เอาตีบาดเอา
ลูกนี่อ่ะ
หน้ากรอบ
จุดโทษโอ้เบอร์3อีกแล้วฮะ
หน้ากรอบ
โอ้ยเกือบเอาอีกเก้าเดียว
อีกก้าวเดียวอีกก้าวเดียวเอา วันนี้ประธานฟีฟ่ามาเด้อมื้อนี้เด้อ มี
ส่งขึ้นหลังหมดว่าไปยังส่งขึ้นหลัง
โกอุ้มยิงเลยครับ
ได้ผม
ส่งมาประตูพี่เลย
ส่งขึ้นประตู
ไปดิจ้ะ
เฮ้ยเยี่ยมเฮ้ไอ้ตุ้ยตุ้ยกด1669ไว้ก่อน
บ่คนที่ซอกที่ว่าอยู่เดี๋ยวนี้
มีคนบาดเจ็บดิ
อันนั้นเชื่อเลยยิ่งเขาเลย
แม่นบ่
ไปเอาเบอร์16อ่ะ
หมออุ้มมาเฮ้ยประมาณนะ
นี่
อ๋อ
เนี่ยมันนี่ดอกมันส่ง
ขา
ไปไปไปส่งไปส่งเลยส่งเลย เออไปไป
ไม่ทันแล้ว
เออเอาละใบแดงเอาละเอา
เออมา
ลุยลุย ฟาวแล้วฟาวแล้ว ฟาวแล้วฟาวแล้วเออ ฟาว
เข้าตรงไหน
ฟาว
นี่แหละตัวนี้แหละ
เตะแล้ว
รัดเข้าไว้นี่แหละ
ดัก
เงียนหยานเงียนหยานแห้ง
โปรเฟชชั่นอลฟาวเอิ้น
เอาเริ่มเปลี่ยนแล้วบัดเปลี่ยนแล้วบัดเปลี่ยนไผลอกอ่ะ เบอร์18ผู้ใดวะ
รัศกรท่องเรา
รัศกรติ โอ้ ปานประทีปปานเขามันติ
แพ้กลางแล้วแพ้กลางแล้วเอาดูเอา
ทีมปานขาวปัญญาแล้วแค่ละบัด
เดี๋ยวนี้ทุกคนกำลังใจจดใจจ่อ
7 นาที
ใจจดใจจ่อ
โอ้ยโทษหลายแท้ว่าหนามันเกิน
โลกที่ไม่นาทีเลยครับ
โอ้ย
เอาที่ดีกว่า ช่วงทดบ่มีประตูว่าฟังเตะกันทาง
เอาที่ละเอา โอ้ย มา
เอาวัตถุ
เอาไว้ถึงคู่ว่าเจ้าว่า บ้านนั้นมันจะได้สิเป็นเรียนได้ แต่ที่10 นาทียังท่านได้ยิงกันยังรู้สึกมากันอยู่ดีเชียว
ไปแล้วลุด
ไปไปไป
ไปทางไหนดีนี่
ไปออกคางไปแล้ว
เขาส่งให้กันบีบ
เอาทางนี้เขาเสียกันแตกเต็มตัวไว้กินยังทางนี้ ไม่เอาที่ล่ะ ทางไหนล่ะ ไทยฟ้าบ่ โอ้อาหารสิงโตพี่น้อง โอ้โหโอ้โห
ก้อนหอยครับ
วานผ้ากันเฮ็ดหยังทีนี้ยังนี่
ก้อนหอยครับ
ยังแซ่บ
หอยหอยจุ
หอยมาจากไหนวะที่ไอ้ติดไหนมาแล้วมันแบบ
เลยสามคนนี้
อืม
แซ่บครับแซ่บ
ใช่อยู่
หอยตัวใหญ่กว่านี้จัด ก็คือหอยที่เขาไปเก็บอยู่นั่นอยู่จาน นั่นแหละพอดี ชุบแป้งทอดยำแซ่บไร นี่หอยเถ่า หอยตัวใหญ่แล้วก็มาปาดเป็นแป้ง
อันนี้มันตัวน้อยก็หลายอยู่
ตัวน้อยเดี๋ยวมันปาดเป็นชิ้นมาแล้วนะ
หอยตำหุ้ง
แดนมาไหม ไปแดนมา
กอดเลย
หอยเท่า
เว้ยหอยว่าเถ่ามันว่าเถ่า หอยดุนแล้ว หอยไม่ใช่ตำหุ้งมันเหลือ
ตังมันลำ
ได้ดีเลยครับ ไอ้สุวรรณเนี่ย สำรองของไทยครับที่ลงมา
ของแม่งกินนี่อยู่เลยวะ บ่ค่อยเห็นมันกินนะ ของแม่ง
นักรบตายห่า
กับทอดหอยอยู่เลยพี่น้อง
ก็กินเหล้าจะได้แว่ง
บ่เคยกินจักเที่ย
90 นาทีกำลังจะครบแล้วนะครับ ทีมไทยนำเวียดนามอยู่1-0
ที่ว่าจะต่างเจ้า
นะครับนาทีที่ 24 ครับ ครับจังหวะของไทย
หอยแซ่บเลย
อืม
หยาบโพดหอยตัวนี้ ถ้าหอยแบบตัวน้อยนะเอามันอ่ะปาดผ้าครึ่งผ้าครึ่งเป็นตัวตัวนะ พวกผมเฮ็ดอยู่มันจาน ถ้าเป็นไก่ทอด แซ่บหลาย
เน็ตสะดุดแล้วพี่น้อง
มันยากเลย
เปลี่ยนร้านเปลี่ยนร้าน
จังหวะสำคัญอีกแล้ว
ไปกินร้านอื่น
หนึ่งบ่นี่กามากอดกันนะเสียแดง กามากอดกันได้เสียแดงบ่นี่
เตี้ย เอาของสั่นบ่
เอาแม่กามากอดกันเสียแดงไหมพ่อวางแนว
อืม
เปลี่ยนร้านเปลี่ยนร้านเปลี่ยนร้านไปกินร้านอื่น ว่าสิสร้างเราบ่สร้างเรา
เราคือทีมเดียวกัน ทีม
นี่ลิขสิทธิ์นี่เฮ้ยฟังเลยเขาถ่ายคลิป
อ้าวโอเคโอเค
กอดกันแล้วไป กอดแล้วไป
ได้กอดกัน
โอเคโอเค กดสายพูดละ
เท่าไหร่อ่ะ
5 นาทีบุหรอครับ
ไม่ด้วย
มึงคือบ่ถึงเลยบัก
โอ้ยบ่หลายซ้ำหกนี่ไหม
น่าจะเรียนนะ
สาหานาทีเนาะ
โอ้ยมึงเชี่ยวหัวหน้าตัวบักปอบ
เอาบ่ ให้เราหาดี
ต่างฝ่ายต่างรุ่นระทึกพี่น้องครับแต่ละ
เปล่าเปล่าเปล่า
เปล่าครับไอ้ไรอะไร
เข้ามาดิเข้ามา
เกียร์เกียร์
เขาก็ส่งบอลแม่นก็ไทยวะ
เกียร์ดิเกียร์ดิ
เข้าบอลสิโอ้โห เข้าบอลมา
เกียร์
เอาตายได้แล้วบุกเลยมันเอาเลยมันเอาเลยมันเอา
ไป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 
ส่งขึ้นส่งขึ้นเออ
ไปบุกไป
กำลัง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 
ส่งมาหาประตู
กำลังปิดไฟนะ
ไป
เอาบาทที่นี่เอาตี้ล่ะ
บอลอยู่กลางประตูเชี่ยมามันอยู่หน้าประตู
มันถึงเวลาแล้ว
เฮ้ยเข้าไป อีก3 นาทีบุหรอ
มันบ่หลายซ้ำซีดอก
เมื่อไรทำดีเด็ก
เออแม่น นั่นเอา
ไปไป ไปไป
เอา
เปิดไป
ยาวไปลากไปเฮ้ยหลุด
เลี้ยงจนออกแม่
โอ้ยเลี้ยงออกแล้วมึงกระดา
เลี้ยงจนออกไหม
เลี้ยงเขาหลายทีเลยเนี่ย เอามันจาก3-0อย่าง
เอา นี่
ค่อยเตะค่อยเตะใจเย็นจังโอ้ย2 นาที
มาใส่พอ มาแต่ใส่
ไปจวด
ไปจวด จวดท่านไหน
เข้าหุ่นละ
ได้ป่ะ
ให้อยู่
ให้อยู่ป่ะ โอ้ ดิเอามันยังมีอยู่ติย่ำนี่ โอ้ เอานั่นนั่น
เข้าซองเข้าซองครับ
โอเค
เหลืออีก1 นาทีครับเหลืออีก1 นาทีทดเวลาเจ็บ
อีก2 นาที อีก1 นาทีกว่าๆ
อ่ะสำหรับคลิปนี้เป็นเช่นนี้ผมมาในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ
ครับเหลือ1 นาทีไทยแลนด์
ตอนนี้กำลังลุ้นระทึกฟุตบอลพี่น้อง
สู้
พอคลิปหน้าครับ
สู้สู้